วันนี้ได้เหรียญ คุกเข่าทองคำหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐมานะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ทางร้านเรายินดีรับเช่าหลักแสนนะครับ นี่สวยๆสตาร์ทที่สองแสนกว่าสามแสนนะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับ นี่นะครับ ใครมีแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับ วิธีการดูของผมนะครับ เนี่ย เหรียญทองคำนะครับ รุ่นนี้จะมีตะไบนะครับ รอบเหรียญเลยนะ เนี่ย ก็รอยสับเห็นไหมเนี่ยรอยสับ เนี่ยต้องมีทุกองค์นะครับ รอยสับ ทองแดงก็มีนะครับ ทองแดงก็มีรอยสับ นี่จะมีรอยเก็บตะไบทั้งองค์เลยนะครับ นี่แล้วนี่บล็อกทองคำตรงบล็อกนะครับ จะมีเนื้อเกิน ซึ่งในทองแดงก็จะมีนะครับ นี่ ขอบตัดก็จะเป็นตะไบหมดเลยนะครับ นี่ เขาจะตะไบเก็บหมดเลยนะครับ แทบไม่เห็นรอยฉีกเลยนะ นี่เห็นไหมฮะ แสงมันจะสะท้อนหน่อยนะ เนี่ยเขาตะไบหมดเลยนะครับ พี่ๆ จะไม่เห็นรอยฉีกเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตะไบเก็บงานหมดเลยนะ เหรียญทองคำนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ ส่งมาทางเพจบูรพา นาคปรกได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับ สตาร์ทสองแสนกว่าขึ้นไปนะครับ ถึงสามแสนนะครับ ถ้าสวยจัดจัด องค์นี้สวยและเดิมมากนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งหาเราได้เลยนะครับ ยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อแดงนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ หลวงปู่หลิว และเกจิยอดนิยมทุกองค์นะครับ อ่า วันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ